ตอนนี้เราอยู่ที่สุขุมวิท 26 นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาเดินเล่น บริเวณถนนสุขุมวิทนะครับจากซอยสุขุมวิท 26 ไปที่สี่แยกอโศกนะครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณเกือบๆ 6 โมงเย็นแล้วนะครับด้านหน้าของเรานั้นเป็นสุขุมวิท 24/1 นี่คือ บรรยากาศ ของ ถนนสุขุมวิทณช่วงเดือนกันยายน 2563 นะครับ ด้านหน้านั้นคือเป็น Bts สถานีพร้อมพงษ์นะครับแล้วก็จะมีห้างอยู่สองฝั่งนะครับ เคยพามาแล้วนะทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งด้านขวาก็จะเป็น ห้างที่เคยพามาแล้วครั้งหนึ่ง ด้านซ้ายเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะแบบพามาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่ได้เจาะจงเยอะแต่ฝั่งขวาเนี่ยพามันบ่อยมากเลย อ้าวมาครั้งนึง <laughs> มาครั้งนึงจะมาบ่อยมาก อันนี้คือ เดี๋ยวเราจะพาไป เดินดู ตอนนี้ก็คือจะเป็นช่วงเย็นนะครับรถของกรุงเทพมหานครก็จะติดนิดนึงนะ คลิปนี้จะเป็นเรียวแบบ เรียวๆเลยนะ ขออนุญาตที่จะไม่ตัด สิ่งใดๆออกเลยก็คือ ทุกอย่างเป็นยังไงก็คือจะให้เห็นแบบนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีไม่ดีหรือยังไงก็ตามเนี่ยจะให้เป็นแบบนั้นเลย ไปเดินดูด้วยกันนะครับ นี่คือ ทางเท้าที่จะเดินไปสี่แยกอโศกนะครับ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นห้างแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้พาไปห้างนะเดี๋ยวจะ พาเดินก่อนอันนี้ก็จะเป็นแบบการพา เดินชมบรรยากาศถนนนะครับสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันแบบไม่มีอะไรเพราะว่าเราเห็นทุกวันนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศเนี่ยบางท่านก็อาจจะอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือว่า ลักษณะของกรุงเทพมหานครว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้ถึงสุขุมวิทซอย 24 แล้วนะครับอยู่ด้านหน้าของเรา นี่เลย นู่นด้านหน้ามีห้างนะครับเดี๋ยวเราข้ามถนนกันก่อน สุขุมวิท 24 รถเมล์สาย 25 นะครับ ด้านบนนั้นเป็น Bts พร้อมพงษ์นะครับ อันนี้ก็ มีจักรยานมาจอดกันเยอะแยะเลย เนี่ย ก็จะมีขายอาหาร ขออนุญาตที่จะ ไม่พูดอะไรนะครับก็คือให้ทุกท่านได้แบบดูบรรยากาศกันโดยตรงเลยว่าตรงไหนที่ควรปรับปรุงตรงไหนที่ดีแล้วอะไรเงี้ยก็ ดูแล้วก็ นั่นแหละ <laughs> นี่ฝั่งด้านนู้นจะเป็นห้างนะครับ สวยมากเลยไฟ อันนี้ก็เป็นห้างเหมือนกัน ไปเดี๋ยวเรา เนี่ยเขาก็จะมีจักรยานตรงนี้เยอะแยะเลยนะครับทุกคน นี่ อันนี้คือ ถ้าใครอยากให้พามาหรือว่าพามาดูบรรยากาศห้างอีกรอบหนึ่งนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับนี่เลย ห้างของเรา The Emporium นะครับ The Emporium อยู่ด้านหน้า นอกจาก The Emporium แล้วก็จะมีตรงนี้ อะไรนะ <laughs> ลืมชื่อห้างแล้วอะอยู่พร้อมพงษ์อะที่เคยพา มาแล้วครั้งหนึ่งพาเดินดูบรรยากาศทั้งหมดเลย แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบ การพาเดินดูบรรยากาศ ถนนนะครับ นี่เป็นช่วงเวลาเย็นๆ ของ กรุงเทพมหานคร ช่วงประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ ดูบรรยากาศ ตึกสูงมากไปแล้วข้ามถนน ตรงบริเวณนี้กันแล้วก็ เดี๋ยวจะ จาก Bts พร้อมพงษ์นะครับเราจะไปขึ้น ที่ Bts เราจะไปลงใต้ดินสุขุมวิทนะครับตรงบริเวณด้านหน้ามันจะเป็น Bts สถานีอโศกนะครับแล้วก็ เป็นใต้ดินสถานีสุขุมวิทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะที่คนในเมืองเนี่ยเขาก็จะมา ออกกำลังกายกันเยอะมากเลย เดี๋ยวจะพาดูแบบ เล็กๆนะครับเนี่ย บรรยากาศก็จะประมาณนี้แล้วเนี่ย ข้างหน้าเขาจะมีแบบตรวจความร้อน อะไรแบบนี้ นี่ นกเยอะมาก ตรงนี้เขาก็จะมาให้อาหารนกกันนะครับแล้วก็ข้างล่างรู้สึกว่าจะมีเต่าด้วยนะ มีเต่ามีอะไรกันแบบนี้ด้วย น้องนก เยอะมาก นู่นครับด้านใน ก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายเป็นโซนในเมืองเลยนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแบบมีแต่ตึกหมดเลย ถ้าอยู่ใกล้แถวนี้ก็น่าจะเป็นสวนลุมพินีนะครับที่จะออกกำลังกายได้อีกส่วนหนึ่งแล้วก็มีส่วนนี้นะครับ นี่บรรยากาศดีมาก อยู่ติดกับห้างเลย เอ็มโพเรียม เป็น นี่นะครับเขาก็จะชื่อว่า อุทยานเบญจสิรินะครับนี่คือเป็นแบบทางรถไฟฟ้ายาวเลย ทางรถไฟฟ้า ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนี้กัน ตอนนั้นคนก็มาเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะพาดูนี่เลย พาดูทางเท้าของกรุงเทพบริเวณตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มปรับปรุงดีแล้วนะครับก็คือดีกว่าตรงโซนที่เป็นแบบสุขุมวิท24 26ประมาณนั้นตรงนั้นมันจะแคบแต่ว่าตรงนี้จะกว้างมาก นะตรงนี้เส้นเหลืองๆนี้ก็จะเป็นสำหรับคนตาบอดนะครับสามารถที่จะ เดินได้แบบง่ายๆสะดวก ต้องขอสำหรับคนที่จะขายสินค้าหรือว่าจะเนี่ยจอดรถอย่างนี้หรือว่าทำอะไรก็ตามนะครับเว้นตรงช่องสีเหลืองหรือว่าตรงแบบทางสีเหลืองนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าตรงทางสีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่ตาบอดนะครับเขาจะต้องใช้บริเวณตรงนี้ในการเดินเพราะว่าเวลาเราเดินเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเราแบบเหยียบปุ่มๆอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราออกมานิดนึงมาตรงนี้มันจะไม่รู้สึกอะไรมันจะเป็นเรียบๆเนี่ยมาถึงตรงนี้แต่ว่าพอมาสุดตรงนี้แล้วเนี่ยโอเคมันก็จะแบบ ไม่มีนะ แล้วเขาก็จะไปต่อเส้นเหลืองให้ตรงนี้ นี่คือบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ถ้าดูเวลาตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงตรง พอดีเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบเส้นทางที่เราเดินจากสถานีพร้อมพงษ์ ไปถึงสถานีอโศกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศตึก แล้วก็การก่อสร้าง นี่เลยถ้าสมมติว่าเราเลี้ยวขวาไปด้านนู้นจะเป็นสถานทูตชิลีแล้วก็เอกอัครราชทูตนอร์เวย์นะครับ อยู่ฝั่งด้านขวามือก็คือเข้าไปในซอยนู้น อันนี้เขาก็ มีการก่อสร้างอยู่ น้องหมาตัวใหญ่มาก สายสองผ่านไป นี่บริเวณตัวนี้ก็มาถ่ายรูปได้นะทุกคนถ้าแบบใครเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบรูปภาพให้เรา ถ่ายรูปฉากหลังสวยอยู่ ที่เป็นป้ายรถเมล์นะครับอันนี้ยังเป็นป้ายรถเมล์แบบเดิมอยู่นะ ป้ายรถเมล์อัจฉริยะก็จะมีอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9นะครับนู่นรถไฟฟ้าไปแล้ว นี่ ตู้การไฟฟ้านครหลวงเขาจะมีการติดสติกเกอร์ที่เป็นแบบนี้หมดเลยนะเพื่อให้ บรรยากาศแบบมันดู เขียวชอุ่มพุ่มสวัย เนี่ยบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าสถานที่ที่เดินสะดวกสบายนะครับเพราะว่าพื้นที่มันจะโล่งกว้างนะ ทุกคนก็เห็นนะ <laughs> เพราะไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ คือถ้า เป็นอย่างเงี้ยทุกคนมันก็ไม่ดีนะ จริงๆคือมันไม่ถูกต้องนะครับสำหรับการที่จะ ใช้รถใช้ถนนบนทางเท้าแบบนี้ทางเท้าตรงนี้เราสามารถที่จะเดินได้แบบทุกที่อ่ะมันไม่ควรที่จะมีแบบ รถยนต์อะไรมา วิ่งอันนี้เป็นฝั่งด้านนั้นนะครับถ้าไปซอยนู่นข้างหน้าเดี๋ยวจะเป็นโรงเรียนสวัสดีวิทยามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโรงเรียนนานาชาติ King College กรุงเทพ อ๋อ King College กรุงเทพตรงไปนะครับ นี่บรรยากาศ ตึกแบบสูงมากดู นี่ก็ รถติดมาก ขนาดเป็น ช่วง เย็นแล้วนะ ช่วงเย็นเลยมันรถติดเนาะ ช่วง6 โมงเย็นตรงเนี้ย อันนี้คือจะเป็นแยกสวัสดีนะครับสามแยกสวัสดี สวัสดีบาย <laughs> ติดมากเลย ตรงนี้จะเป็นถ้าไปตรงแล้วก็เลี้ยวซ้ายจะเป็นเส้นทางลัดไปพระรามที่4นะครับ อ๋ออันนี้ก็ เขาก็จะมีเป็นแบบ อันนี้เป็นโรงแรมนะครับ มีโรงแรม Holiday Inn อยู่ด้านหน้า นี่ สุขุมวิท22นะครับ กรุงเทพมหานคร Holiday Inn ด้านนู้นก็ เป็นตึก ส่วนมากบริเวณแถวๆนี้ก็จะเป็นแบบ ตึกรามบ้านช่อง ออฟฟิศตึกทำงานอะไรแบบนี้นะครับทั่วไป ตอนนี้จริงๆเหรอคืออาจจะยังไม่ได้เยอะนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย มันก็ยังเป็นแบบ มีแต่คนไทยเนาะที่มา ถ้าไปทางซ้ายมือสถานีดับเพลิงคลองเตย ถ้าเลี้ยวเข้าไปตอนนี้กำลังจะถึงที่สุขุมวิท22นะครับ สุขุมวิท22เนี่ยแหละบรรยากาศแบบ ตอนเย็นๆ คือบรรยากาศแบบสดๆเลย เดี๋ยวจะพาแบบเดินดูคือไม่ตัดคลิปเลยนะครับให้เห็นแบบ เต็มๆพร้อมกันเลยอันนี้สุขุมวิท22แล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูด้านหน้าว่าเป็นอย่างไรบ้าง เซเว่น โอ้โห นี่ก็ เรากำลังเดินไปที่สถานี Bts อโศกนะครับแล้วก็ ไปลงใต้ดิน สถานี สุขุมวิท อยู่บริเวณตรงนั้นก็จะมีเป็นห้าง Terminal 21นะครับที่เราไปบ่อยๆที่แบบพาไปชมนู่นชมนี่บ่อยๆเพราะมันจะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าใต้ดินกับรถไฟฟ้า Bts นะครับ บรรยากาศเขาจะเป็นประมาณนี้แหละ เนี่ยมีร้านค้าร้านเภสัชร้านยา อะไรแบบนี้ ตอนนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะคนก็จะแบบ ไม่ได้พลุกพล่าน ถ้าช่วงก่อนที่แบบก่อนโควิดนะครับก็จะมีชาวต่างชาติเนี่ย ทั้งชาว เอเชียทั้งชาวยุโรปเนี่ยก็คือจะเดินกันแบบเยอะมากเลยตรงนี้คือถ้าเราพูดภาษาเราก็คือฝรั่งอ่ะฝรั่งก็จะเดินกันเยอะมากแล้วก็แต่ว่าถ้าสมมติว่า ตอนนี้นะก็คือแบบไม่ค่อยมีก็จะเป็นคนไทยที่แบบเขาก็จะเดินเล่นเดินเที่ยวทั่วไปฝั่งด้านนู้นก็จะมีเป็นแบบห้างเป็นร้านค้าอันนี้ป้ายรถเมล์ ป้ายรถเมล์บริเวณตรงนี้ยังเป็นป้ายรถเมล์เดิมอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นแบบซอยเข้าเมือง มีผ่านสาย2สาย25 38 40 48 98 501 508 511เข้าเมือง นี่เลย ทำไมเซเว่นสาขานี้ปิดแล้วนะครับ ตอนนี้เราถึงที่สุขุมวิท 20 นะครับตรงนั้นเป็นโรงแรมนะครับโรงแรมเรดิสันบลูนะครับ อยู่ที่สุขุมวิท 20 เดี๋ยวเรา จะข้ามถนนกัน อีกระยะหนึ่งก็จะถึงที่สถานี สุขุมวิทแล้วนะครับเนี่ยสุขุมวิท 20 แล้ว เนี่ยทางเดินก็เดินง่ายนะถ้าสมมติว่ามันไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ไม่มีแบบร้านขายของอะไรแบบที่เขามาจอดกันแบบ เต็มอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น จริงๆอ่ะกรุงเทพมหานครเขาก็จะมีเป็นพื้นที่ที่เดินแบบนี้สะดวกสบายมากเลยนะครับ เนี่ย เดินง่ายมาก คือเราอยากเดินตรงไหนก็เดินอ่ะเพราะว่าแบบมันเป็นพื้นที่ของการที่จะเดิน สวนกันได้แบบกว้างพอสมควรนะครับ ดูบรรยากาศ โอ้ นี่เลย คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับไม่ได้พาแบบไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรที่มันแบบน่าสนุกตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นนะครับเป็นการพาแบบเดินชมบรรยากาศเดินจริงๆก็คือ ของหมวดนี้มันจะเป็นหมวดที่แบบเดินดูบรรยากาศเดินดูถนนเดินดูหนทางทั่วไปนะครับ walking trip ของเรา อันนี้ก็จะเป็นแบบโชว์รูมรถ แต่ปิดละ 6 โมงเย็นละ ใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้อีก ระยะหนึ่งก็จะถึงที่ สถานี Bts อโศกแล้วก็ใต้ดินสุขุมวิทแล้วนะครับ อันนี้ ถ้าตรงไปแล้วเลี้ยวขวาตรงนี้จะเป็นของเปรูแล้วก็อาร์เจนตินานะครับ เอกอัครราชทูต นี่เห็นไหม มันก็จะมีแบบเนี่ยการไฟฟ้านครหลวงเขาจะมีแบบติดแบบเนี้ยสวยๆ บรรยากาศก็จะ เงียบๆหน่อยช่วงนี้ จริงๆฝั่งด้านนี้อาจจะยังไม่ได้มีแบบ ห้างสรรพสินค้าอะไรเยอะแยะนะครับเดี๋ยวฝั่งด้านนู้นมีห้าง มีแบบ มีห้างมีอะไรแบบ ให้เราไป รับประทานอาหารไปดื่ม น้ำตรงนี้สุขุมวิท18นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูภายในซอยสุขุมวิท18นี่ โครงการสวยในซอย คือตอนนี้ถนนสุขุมวิทตรงนี้เขาจะเอาเสาไฟฟ้าแล้วก็สายไฟฟ้าต่างๆออกไปหมดแล้วนะครับทุกคนสังเกตได้เลยว่าเนี่ยเราไม่เห็นสายไฟไม่เห็นเสาไฟเลย ของถนนสุขุมวิทแต่ว่าถ้าเราไปดูในซอยเนี่ยในซอยฝั่งด้านนู้นในซอยฝั่งนี้ก็ตามนะครับก็จะยังมีเสาไฟสายไฟอยู่เพราะว่าตอนนี้คือมันจะเป็นโครงการของถนน ที่เป็นของสุขุมวิทแบบสุขุมวิทพญาไทอะไรเงี้ยครับก็จะไปถึงนู่น สะพานควาย สี่แยกลาดพร้าวอะไรแบบนี้ครับก็จะไม่มีสายไฟแล้ว เดี๋ยววันหลังจะพา ไปชมบรรยากาศของ แถวอนุสาวรีย์ชัยย้อนไปถึงสะพานควายแถวนู้นนะครับ ว่าถนนเป็นอย่างไรบ้าง นี่คือ เลี้ยวซ้ายจะเป็นพระรามที่4ตรงไปเพลินจิตเลี้ยวขวาเป็นเพชรบุรี อันนี้ก็จะมีเป็นร้านนวด แผนโบราณ นี่ด้านหน้าของเราก็จะถึง ด้านหน้านี่คือสี่แยกแล้วนะครับ สี่แยกอโศกละ ตรงนี้คือรถติดพอสมควรนะ อันนี้คือมันเป็นวันหยุดนะเพราะว่าวันนี้ มันเป็นวันหยุดชดเชย ถ้าสมมติว่าเป็นวันธรรมดาเนี่ยรถก็จะยาวมาก <laughs> ยาวมากๆจริงๆ เดี๋ยวไปทางซ้ายจะเป็นสุขุมวิท16ถ้าตรงไปราชดำริเลี้ยวซ้ายก็ไปคลองเตยได้นี่508ผ่านเราไป นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินไปตรงนี้นี่เขาจะมีป้ายรถไฟฟ้า Bts นะครับ เนี่ยด้านหน้าก็จะมีป้ายบอก รถไฟฟ้า Bts ศูนย์การค้า Terminal 21 นะครับโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ Terminal 21 นะครับ ไปดู ตรงนี้ก็ ยังดีนะบริเวณตรงเนี้ย คือมันยังเป็นโล่งๆอยู่ยังไม่มีใคร ยังไม่มีการขายของอะไรเยอะนะ เพราะว่า เขาเรียกอะไรอะสกายวอล์กบางที่เนี่ย ก็จะมีแบบ ขายสินค้าอะไร บนสกายวอล์กเยอะมากคือเราเดินไปอะเหมือนเราเดินตลาดอะ เดินสกายวอล์กเหมือนเดินตลาดอะ ของเยอะมาก นี่คือ บริเวณแยกนะครับ ด้านหน้าของเราตรงนู้นนี่ตรงนี้ Terminal 21นะครับ ให้ดูบรรยากาศ สี่แยก ไป โน่นรถไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงนี้บันนี้บรรยากาศตรงนี้สวยมากเลย เนี่ย นี่ เหมือนต่างประเทศเลยเปล่า สวยมากบรรยากาศเหมือนต่างประเทศเลยนะครับ คิดเอง <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปจาก แยกอโศกนะครับเดี๋ยวเราจะไปเนี่ยตรงนี้กำลังจะถึงฝั่งด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าเหมือนกันนะครับ กำลังจะถึงที่เทอร์มินอลแล้วก็รถไฟฟ้า อโศกแล้วนะ นี่ตรงนั้นเป็นทางลงใต้ดินนะครับที่เห็นคนเดินอยู่ตรงนี้ เป็นทางลงไปรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ อันนี้จะเป็นมีฟิตเนสด้วย ถ้าช่วงนี้บรรยากาศก็จะ คนเยอะนิดนึงนะ ช่วงประมาณ 6 โมงเย็น 1 ทุ่มอะไรเงี้ยคนจะเยอะมากเลยนี่คือสถานี Bts อโศกนะครับ เนี่ยบรรยากาศคนก็ กำลังแบบเดินทางกลับบ้านกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านนี้จะเป็น Terminal 21นะครับ เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเลย มาลงรถไฟฟ้าสถานีอโศกแล้วก็เดินออกมานิดเดียวก็จะเดินเข้าที่ห้างเทอร์มินอลได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็คือเป็นเทอร์มินอลนะครับแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น รถไฟฟ้าสถานีอโศกนะครับแล้วก็ จบบรรยากาศก็ประมาณเท่านี้นะครับเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ